พี่น้องหลังนี้มีมีนะฮะ เห็นว่าพี่น้องนี่นี่ นะครับนะครับนะครับ โอ้ปลาโคใหญ่พี่น้องคุณนะครับ ลอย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 อ่ะขออนุญาตเก็บกันครับพี่น้อง มีแล้วแต้มแรก เอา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  เอาเก็บครับ เบ็ดจมเลยพี่น้อง คุณนะครับ คุณนะครับ อยู่ว่าแค่นั้นแหละ โอ้โหอยู่พี่น้อง โอ้โหปลาโคใหญ่พี่น้อง ขออนุญาตเก็บครับ สวัสดีครับพี่พี่น้องสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับผมก็พบกับช่องนุ่งจับหลัดพัดทินเช่นเคยพี่น้อง มื้อนี้พาพี่น้องมาหาใส่เบ็ดที่เก่านะพี่น้องเนาะนะครับ สี่สิบกว่าลังพี่น้องสี่สิบเจ็ดลัง กับเหยื่อลูกฮวกนะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวเบิ่งว่าไม้นี่จะมาหรือบ่มานะพี่น้องเนาะไปครับผม โอ้ย ปลาลูกคอกพี่น้อง เนี่ยโอ้ยจะมาโดนเบ็ดเด้อแบกเด้อปลาลูกคอกเด้อ นี่ฮะ จิบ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 เตรียมเลยครับ นี่ครับพี่น้องเหยื่อลูกฮวกครับ ครับผม เดี๋ยวครับพี่น้องเราไปรุ่นกันตอนเช้านะพี่น้องเนาะ ใส่ไปเรื่อยๆครับ ผมพี่น้องก็ใส่เบ็ดเรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ก็เดี๋ยวไปรุ่นกันตอนเช้านะพี่น้องนะว่าจะมาหรือไม่มานะพี่น้องเนาะ ส่วนไอ้ เหยื่อหกที่เหลือนี่น้องจัดหลับปลาทินก็จะปล่อยมันเด้อพี่น้องเด้อ มันมีแพร่แพร่พันธุ์ใหม่ ฮ้อนพี่น้อง โอ้ย ครับผม รุ่นตอนเช้าครับ สวัสดีครับพี่พี่น้องสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับผม พบกับช่องหนุ่มจัตุรัสพลัดถิ่นเช่นเคยพี่น้อง เช้านี้กับพาพี่น้องมา ยามเบ็ดนะพี่น้องนะ ใส่ไว้เมื่อแรงวานนี่พี่น้อง หวังว่ามื้อนี้จะหมานมีแต้มพี่น้องเบิ่งนะครับ ไปครับผมไปยามกันครับ ไปครับพี่น้อง ใส่อยู่ริมห้วยหน้าไฟพี่น้องยาวเลย จะหมานหรือบ่ ลุ้นกันครับ หนาเลย ใส่ตลอดแนวเลยพี่น้อง โอ้ <laughs> เหยื่อหล่อนพี่น้อง เฮ้ย ใส่แต่ตอนแลงพี่น้องตอนคืนบ่ได้มายามเลยพี่น้อง นี่ก็หล่อนพี่น้องว้ายตายแล้ว ปลาน้อยหลายพร้อม <laughs> ห้วยนี่ โอ้ สิได้ลุ้นวะเนี่ยพี่น้อง เป็นจั่งซี้ โอ้ยน้ำลด โอ้โหตายไปแล้ว มีแต้มให้พี่น้องเบิ่งบ่น้อนี่ โอ้หญ้างามงามพี่น้อง โอ้นี่ก็เหยื่อหล่อนพี่น้องเอ้ย เฮ้ย ให้เพิ่นไปเกี่ยวหญ้าให้งัวพี่น้อง งัวให้ควาย หญ้างามงาม โอ้เหยื่อหล่อนโอ้ตายแล้ว ตัวให้กลับมากู้พี่น้อง กันยาวๆกัน มีใส่ว่าเบ็ดนี่ใส่ตรงนี้กัน โอ้ตายแล้ว <laughs> สีกระโดกกระเดอยู่เลยพี่น้องเอ้ย ใส่เลย โอ้โหโอ้ยังอยู่เหยื่อยังอยู่พี่น้อง โอ้ตายแล้วแต้มไหมเนี่ย โศกให้มันเด้อ โอ้น้ำลดเด้อเนี่ยพี่น้องมันนะครับ เหยื่อมันลอยพี่น้อง นะครับ โอ้ เหยื่อลอยน้ำมันลด <laughs> น้ำลดไว้พี่น้อง ได้ใส่เหยื่อเพื่อไว้ โอ้โห ยังอยู่คือเก่า โอ้ ตายแล้ว ปลากินให้บ่นะ นี่ก็เหยื่อหล่อน <laughs> พอเหยื่อเลื่อนพอเหยื่อลอยพี่น้องเอ้ย เหยื่อหล่อนนี่น่าจะโดนกินแบบเมื่อวาน คันบ่กินนี่ก็โดน น้ำลอยเบิด นะครับเหยื่อลอยเบิดเลยพี่น้อง โอ้ยตาย ไปเบิ่งยาวๆครับพี่น้อง โอ้หล่อน โอ้ ได้ลุ้นเด้อ นะครับ เหยื่อลอยพี่น้อง <laughs> โอ้ยบ่ได้ลุ้นบ่ได้ลุ้นเลย ยังเป็นแบบนี้ โอ้ยเหงื่อหล่อน <laughs> มีร่อนก็ลอย เป็นแบบนี้เอาเอาพี่น้องพี่น้อง เอาพี่น้องหลังนี่มีมีนะฮะ เห็นบ่พี่น้องนี่นี่ นะครับนะครับนะครับ โอ้ปลาโคใหญ่พี่น้องพุ่นนะครับ ลอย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 อ่ะขออนุญาตเก็บกันครับพี่น้อง มีแล้วแต้มแรก เอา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  เอาเก็บครับ <laughs> เอาแต้มแรกมาเรื่องนี้ โอ้กำลังงามเลยพี่น้องนี่ครับ โอ้ยเกือบเข้า บุ้มโดนเบิร์นไอ้บนเลยพี่น้อง เอาเก็บครับพี่น้อง มาแล้วว่าจะบ่มีแต้มพี่น้องเบิ่ง มีแต้มแล้วพี่น้องเอ้ย แต้มแรกแล้ว ช่วงนี้ หาใส่โลยากพี่น้องเอ้ยปลาน้ำไหม <laughs> ใส่งามๆอยู่พี่น้องนี่ครับเพราะว่านี่อยู่ ต้มแซ่บๆ อู้เขาลึกเลยพี่น้อง ด้านบนดิ เข้าลึกเข้าลึกเข้าลึก อ่ะเจียวครับมานครับประเดิมหนึ่งแต้มพี่น้อง ไปมานเด้อ โอ้อันนี้ก็เหยื่อ ร้อย อีกสองลังพี่น้องฟังนี่พี่น้อง จะไปลุ้นกันฟังตรงข้าม นี่ก็นิ่ง นี่ก็นิ่งพี่น้องเอ้ยเงี้ยร่อน ครับเดี๋ยวค่อยกลับมาเก็บครับ โอ้อันนี้ก็ เงี้ยร้อยพี่น้อง ไปครับผมค่อยกลับมาเก็บครับฟังตรงข้ามครับพี่น้อง น้ำล้นมาแล้วพี่น้อง ช่วงฤดูแล้งนี่แห้ง เต็มเลยครับ นะครับยามฟังนี่แล้วคือว่ายามฟังนี่ต่อนะพี่น้องนะ ไปครับผมขอให้มันมัน โอ้โหนะครับพี่น้อง เหยื่อลอย <laughs> มันจะยังมากินพี่น้องคุณนะคุณ ลอยองลงอยู่พี่น้องเลย โอ้น้ำลด ว่าใส่เพื่อเวลาอยู่ที่พี่น้องน้ำลดไหล วันฝนก็ตกลิ้นอยู่ที่พี่น้อง พี่หลังนี่โอ้โหโอ้โห โอ้ยังไงพี่น้องเนี่ยนี่นี่นี่ เบิ้งเบ็ดพี่น้อง เบ็ดจมเลยพี่น้อง คุณนะครับ คุณนะครับ อยู่ว่าแค่นั้นแหละ โอ้โหอยู่พี่น้อง โอ้โหปลาคอใหญ่พี่น้อง ขออนุญาตเก็บครับ โอ้โห พี่น้อง ใส่เบอร์เริ่มเลยพี่น้องเอ้ย เอามาแล้วเว้ยใส่ใหญ่มาแล้วพี่น้อง เจียวครับเจียวแต้มที่สองครับ โอ้กินเล็กเลยพี่น้องนะครับ ถึงว่าเอาอยู่ เมื่อกี้ก็ได้ยินเสียง ได้ยินเสียงไอ้ปลา ตีน้ำอยู่พี่น้องกับบ่มั่นใจ นึกว่าปลาเล่นน้ำ โอ้โหคุณนะครับ กินลึกกินลึก ถึงว่าอยู่ เอาเอาเอา มันมัน เอา โอ้ เริ่มพนังปากเลยไหม เอา งานก่อนพี่น้อง โอ้ย จะกัดมือเลย อ้าวเจียวครับ มาพี่น้อง แต้มที่สองครับผม โอ้ใส่งามๆ ไปครับดามต่อครับ ก็ให้มันมาเด้อ <laughs> เหยื่อกำลังลอยครับ <laughs> ไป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  มันมัน อู้หัวลงงงเลยพี่น้อง <laughs> พูดนะครับพี่น้อง เหยื่อลอย ไปครับผมยามไปเรื่อยๆครับ ทางนี้ทรงตึงๆพี่น้องแต่ว่าจะอยู่บ่อยู่ โอ้ ลอยอ่องลอง <laughs> โอ้เหยื่อหล่อนพี่น้อง เอา ไปค่อยมากู้เสียบไปกัน เสียบไปก่อน นะครับพี่น้องโอ้พระอาทิตย์กำลังงามไปครับผม งานอีกนี่เด้อตามหาแต้มที่สาม เอาลอย <laughs> หลังนี้ก็ลอย <laughs> โอ้ตายแล้ว นี่นะแต้มที่สาม โอ้เหยื่อหล่อน ช่วงน้ำไหม้เนาะพี่น้องเนาะ คนเขาก็วานกาวานเข่ากันเรียบร้อยพี่น้อง ทางบ้านหนุ่มจัตุรัส โอ้ยังยังอยู่เก่า ตัวแรกอยู่หันไปฟังคุณพี่น้อง ทางโค้งพอดีเลย <laughs> นี่มายามฟังตรงข้าม ใส่ยากอยู่พี่น้องน้ำมันไหล โอ้พี่น้องพี่น้องหลังนี้มีอาการ มีลอยๆมีลอยๆ นะครับโอ้เบิ่งเส้น เบิ่งเส้นเบ็ดพี่น้อง จนเกี่ยวเบิดเบิ่งป่า โอ้โห ตายวะนี่ โอ้บ่ตายพี่น้อง โอ้บ่ตายโอ้ มาเราพี่น้องแต้มที่สาม โอ้ใส่กับท่อโตเมื่อกี้ โอ้โหมันเล่นจนแบบมันเมื่อยพี่น้องนะครับ ออนแอร์แลเลยนะครับมึงเส้นคุณนะครับ โอ้เล่นเบ็ดนุ่มจากรัดพัทิน จนมุนเบิด <laughs> สายเชือกไปก็ผมเก็บครับแต้มที่สามครับ อ่ะสะสมไปพี่น้อง แต้มที่สามแล้วไปรอรุ่นแต้มที่สี่กัน เล่นเบ็ดจนเมื่อยหูนะพี่น้องโยนหมดเลยพี่น้องเส้น <laughs> เส้นเบ็ดนุ่มจัตุรัส เสติดโดนอู้เขาเบ้าตาแล้วพี่น้อง แต่ละตัวนี่เขาเบ้าตาเบิดเลยพี่น้อง ฮะสามแต้มครับ อู้เจียวครับ มันหมานมีไผ่น้ำน้องพี่น้อง แม่นไผ่ป่าติดเป็ดบ่ต้องลองไปเบิ่งครับมีไผ่หยังไปครับผม เป็นแต้มที่สี่ครับ ตัวมีโตยังลงเล่นน้ำ โอ้ยนี่ครับ ยังไงนี่พี่น้อง อุ๊บ โอ้ มาแล้วพี่น้องแต้มที่สี่ ว้าเห็นจมๆโอ้ตายพี่น้อง โอ้ยืดเลย มา ไปแดดเดียวพี่น้อง แต้มที่สี่มาแล้ว โอ้ใส่นี่นั่นเลยแม่ใส่งามก็ทริปนั่นอีกพี่น้องไปครับผมเก็บครับ โอ้มาแล้วพี่น้องเมื่อกี้ย้อน แต้มที่สามแต้มที่สี่อ่ะเลี้ยงคันกันพี่น้องอะทริปนี้ เลี้ยงคันสองแต้มแล้วไปเบิ่งครับพี่น้องเห็นไผ่น้ำทั้งเนี่ยพี่น้อง ไม่รู้ไผ่น้ำมัน เดี๋ยวคิดไปเอง โอ้คิดไปเองพี่น้อง เหงื่อหล่อน โอ้ไปครับ ยามต่อยามต่อ ใส่เลย โอ้ มีบ่ เจอมันนิ่งแบบ เมื่อกี้ มันเสียบตึงๆโอ้ เงียร่อนเก็บครับ <laughs> เอาปักไว้กันเดี๋ยวค่อยมาเก็บ ไปครับผม ตามหาแต้มที่ห้า ใส่อยู่บังใด เอ้ยบ่มีบ่มี โอ้เหยื่อลอย ถือลอยองลง เฮ้ย เห็นไผ่น้ำที่เลยตกใจ ใส่บ่มีเบ็ด เอ้ยใส่แต่ฟังพี่ เอ๊ะมันอยู่ว่าใส่ไว้เด้อพี่น้อง ไปใส่บ่ โอ้หลงสนแล้วพวกนี้ ใส่หม่องใด ขามมาใส่ทั้งผีบ่ เออ งง เออเนี่ย <laughs> เหยื่อกำลังลอย น้ำกำลังลด เหยื่อกำลังลอย ไปครับพี่น้อง มีสกให้มัน แต้มที่หานี่เด้อ โอ้ยลอยอยู่ เหยื่อลอยองลง เอ้านี่คือไปอยู่สิ โอ้คือยังไปอยู่เลยเลย ฉันดึงมั่งสิ เขียว โอ้ <laughs> โอ้ เกี่ยวกิ่งใหม่ไปแล้วพี่น้องเอ้ย ปึ๊บปักไปไปยามต่อครับ เฮ้ย นี่เบ็ด มีฟองฟอง โอ้โหกบโดด โอ้ย เหยื่อยังอยู่ มันคือเหยื่อยังอยู่ ข้าม มันบ่กินเบ็ดละกบเมื่อกี้ ไหนต่อ ใส่นอกหลังไหนนอกที่นี่ โอ้ <laughs> เหยื่อหล่อน <laughs> กันได้มายามเมื่อคืนก็คือได้พอได้ลุ้นอีกเนาะพี่น้องเนาะเหยื่อเดี๋ยวลอย นี่ฮะ กำลังลอยเลย เหยื่อ เฮ้ยเฮ้ยพี่น้อง พี่น้อง พี่น้องพี่น้องครับพี่น้อง มีห้อยดึง นั่น นี่ นั่น ติดลึกบ่ ต้องลงไปจับบ่นะครับ โอ้ โอ้ โอ้มาแล้วพี่น้องแต้มที่ห้า <laughs> โอ้เจอจนได้แต้มที่ห้า อ่าใส่กำลังงามพี่น้องเอ้ย อืดเอา โอเคครับ เก็บครับผม แต้มที่ห้ามาแล้ว <laughs> เหลืออีกไม่ถึงสิบหลังเลยพี่น้อง เก็บครับผม ปักไว้กันพี่น้อง ไปยามต่อครับห้าแต้มแล้ว ก็จะมีแต้มที่หกบ้าง โอ้ หลายอยู่ด้วยพี่น้องครับ <laughs> ใส่กำลังงามด้วยพี่น้องเอ้ย ปลาเคาะไม้ บ่ไม้ละรุ่น ออกมีเลยพี่น้อง นะครับเหยื่อลอย เหยื่อลอยเหยื่อลอย แต้มที่หกครับ อยู่ใส่ โอ้ จังได๋หลังนี้ ตึง มีอาการโอ้ แล้วก็ยังอยู่โอ้ ยังอยู่ครับ มีรอยเลยอยู่กอดนี่ <laughs> มีทำงานเลย อันนี้ ตรงนี้ตึงแปลกๆ โอ้เหยื่อหล่อน <laughs> ไปครับ ยามไปเรื่อยๆ อีกบ่กี่หลังแล้วละ โอ้อันนี้ โดนดีดน้ำพี่น้อง คุณนะครับ <laughs> พันอุงลุงลุงอยู่เลยใส่เบ็ด พายน้ำทั้งใด โอ้ยอีกบ่กี่หลัง สองหลัง นี่ หูน้อยตีจน ขึ้นป่าหญ้าเลยเหยื่อ งานสุดท้ายก่อนกลับไปเก็บพี่น้อง อยู่แบบแปลกๆมีลุ้นบ่ หลังสุดท้าย ทรงตึงๆ ทรงคือตึงๆเส้นคือตึงๆ โอ้ เหงื่อร้อนพี่น้องเลย ไปเก็บครับ นะครับบรรยากาศ <laughs> ไปครับผมเก็บเบ็ดครับ ครับผมพี่น้องก็เสร็จสิ้นภารกิจแล้วพี่น้องนะนะครับ เบ็ดสี่สิบเจ็ดหลังนะพี่น้องนะเบ็ดหลงใหญ่เลยพี่น้อง <laughs> เหยื่อฮวกพี่น้อง ก็ได้ไปทั้งหมด ห้าแต้มพี่น้อง ก็พอได้อยู่ได้กินอยู่นะพี่น้องนะนี่ครับ โอ้สุดยอดเลยพี่น้องนี่ ได้ต้มอยู่ อยู่ได้กินเยอะ ครับผม ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังแรงใจช่องหนุ่มจักรพลัดถิ่นนะครับผมเดี๋ยวเบิ่งว่าคลิปหน้าหนุ่มจักรพลัดถิ่นจะพาพี่เฮงนอกไปหาอยู่หากินทางใดก็รอติดตามรับชมครับผมสำหรับวันนี้ขอกราบลาพี่เพียงน้องแล้วครับผม สวัสดีครับ มันมานครับ